สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำพระ ปิดตา ของหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนนทบุรี มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่ ได้ศึกษา ประวัติ ของหลวงปู่เอี่ยมมาบ้างแล้วก็คงจะพอเข้าใจนะครับ ว่าหลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ด้านขมังเวทมหาอุดคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ ท่านเป็นพระนักปฏิบัตินะครับเพื่อนๆว่ากันว่าคราวหนึ่งหลวงปู่ท่านได้ออกจากวัดไปเดินธุดงค์เข้าเขตเขมรหายไปถึง16ปีนะครับ ผู้คนแถวนนทบุรีนี้ที่เป็นโยมวัด ถึงกับ พากันกล่าวว่าหลวงปู่ท่านได้ตายไปแล้ว จึงได้ทำบุญกรวดน้ำไปหา อยู่ๆมาวันหนึ่งหลวงปู่ก็เดินออกจากป่ามานะครับ ว่ากันว่าผมนี่ยาวถึง ตาตุ่มเลยนะครับผมท่านแล้วก็จีวรนี่ขาดรุ่งริ่ง แล้วก็มี เสือมี จระเข้มีงูจงอางมี สัตว์ป่าบางชนิดนี้ตามหลวงปู่ออกจากป่ามาด้วยนะครับว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับตำนาน บางครั้งหลวงปู่ท่านถึงกับเอ่ยว่าคราวใดที่พวกมึงทุกข์ยากลำบากให้คิดถึงชื่อกู แค่นี้เราก็จะหมดทุกโศกอันตรธานหายไปนะครับเพื่อนๆ ตำนานได้กล่าวไว้เช่นนั้นจริงๆนะครับ คราวใดที่พวกมึงทุกข์ยากลำบากก็จงให้คิดถึงชื่อกูท่านว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ก็คือประวัติการ เกิดขึ้นของ ความ เป็นมงคลสำหรับผู้ที่ได้ครอบครอง จึงถือว่าหลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นหนึ่งของพระปิดตาในชุดเบญจภาคีพระปิดตาเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งพิมพ์ชะลูด เล็กพิมพ์ชะลูดกลางแล้วก็พิมพ์ชะลูดใหญ่นะครับ ส่วนพระปิดตาที่พ่อใหญ่มหาได้นำมา อยู่ตรงหน้าของเพื่อนๆ FC นี้คือเป็นพิมพ์ชะลูดนะครับพิมพ์ชะลูดเล็กนะครับ เป็นพิมพ์ชะลูดเล็กแล้วก็เป็น พระแท้แน่นอนนะครับซึ่งพ่อใหญ่มหามีองค์เดียวนะครับเพื่อนๆพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนี่ก็เป็นองค์หนึ่งนะครับที่มีปลอมมีเจ๊มีทำเลียนแบบในตลาดเนี่ยเยอะมากมายเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องมองนะครับ มองถึงเนื้อหามองถึงมวลสาร ต้องมีองค์ความรู้พอสมควร ถึงจะได้องค์แท้ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับเพื่อนๆ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆดู เราดูนี้เป็น ยางชันเรือนะครับยางยาเรือนั่นแหละครับเพื่อนๆโบราณท่านว่านะครับในสมัยก่อนหลวงปู่ท่านนั่งเรือพายบิณฑบาต ถ้าเรือมันรั่วท่านก็จะเอาเรียกว่า ลักดำนี่นะครับที่โบราณท่านว่าก็ได้มาจากสมัยอยุธยาหรือเมืองจีนสมัยนู้นนะครับลักดำเอามาอุดเรือไม่ให้น้ำเข้าเรือนะครับท่านว่าอย่างนั้น พอเดือนปีนานวันเข้าเรือรั่วท่านก็ขูดนะครับขูดเอายางชันเรือเก่าๆออกมากองไว้แล้วก็เอารักดำเอายางใหม่ลงไปอุดเรืออันใหม่ต่อไป เนี่ยยางเก่าที่ท่านขูดออกมาจากเรือรั่วท่านก็ไม่เอาไปทิ้งนะครับเพื่อนๆท่านเก็บไว้ จนท่านได้มาสร้างพระเนี่ยท่านจึงเอามาเคลือบเอามา เป็นมวลสารเพื่อไม่ให้มวลสารพระเนี่ยหลุดล่อนออกไปนะครับ ตำนานได้กล่าวไว้เช่นนั้น เรื่องมหาอุดนี้ต้องยกให้ท่านเลยนะครับพระปิดตา ในตำนานเนี่ยครับ ในตำนานเนี่ยก็มี เรียกว่าเสือนะครับเสือท่านหนึ่งนะครับเป็นเสือดีว่างั้นเถอะนะครับ ปล้นคนรวยมาแจกคนจนในสมัยหลวงปู่นะครับ ตำรวจสันติบาลก็ตามดวลปืนกัน จะยิงเข้าทั้งตัว ก็ไม่เข้า จับได้ก็ออกจากคุกมาได้อีก เจอดวลปืนกับตำรวจอีก ก็ยิงไม่เข้าเผอิญว่านายตำรวจที่ไปนั้นก็เป็นศิษย์หลวงปู่เหมือนกันมีหลวงพ่อ หลวงปู่เอี่ยมปิดตาเหมือนกันอีกต่างคนต่างยิงกันไม่เข้านะครับสุดท้าย โจรก็ต้องแพ้นะครับต้องแพ้ภัย แพ้ความดีก็โดนจับได้นะครับ โดนจับได้ก็อยู่ในคุกแต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุอันใดจึงต้องมาจบชีวิตนะครับหรือว่า ท่านอาจจะถึงคราวต้องไปแล้วก็ต้องตายนะครับเป็นกฎของความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาคือความไม่เที่ยงนะครับแต่ตำนานก็กล่าวไว้เช่นนั้นจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับว่า พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนี้มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับพุทธคุณนะครับ มีทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อหรือว่าหนังลงยันของหลวงพ่อหรือว่าแม้กระทั่งพระนี่แหละครับปิดตาที่พ่อใหญ่มหานำเสนอนี่ก็ถือว่าเป็นพระที่ควรค่าแก่การศึกษานะครับ ที่เราเห็นเป็นแดงๆเนี่ยแดงอมดำนะครับสังเกตดูดีๆเนี่ยจะไม่ดำเลยทีเดียวนะครับยางชันเรือ เพราะว่าเป็นการขูดนะครับ ยางที่ยาเรืออุดเรือไว้นะครับเอามาผสมกับ รักดำยางไม้ตัวใหม่จึงได้เนื้อแบบหยาบๆเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยคือไม่ดำสนิทนะครับถ้าของปลอมของเจ๊ของเลียนแบบก็จะดำสนิทเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย องค์นี้จะดูเนื้อนะครับดูเนื้อท่านจะไม่ดำสนิทนะครับจะมีรอยยุบรอยแยกรอยปีกออกนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับแขนเนี่ยข้อศอกทางด้านขวามือเราซ้ายองค์พระเนี่ยจะต่ำนะครับเพื่อนๆจะต่ำลงนะครับต่ำลง ส่วนข้อศอกทางด้านซ้ายมือเราขวาองค์พระเนี่ยท่าน จะยกตัวสูงขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ยกตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วพุงนะครับท้องนี้ก็ บ่งบอกถึงว่าความร่ำรวยความมั่งมีนะครับแคล้วคลาดรอดปลอดภัยอิ่มหนำสำราญ ยกมือมาปิดตา ปิดตาทาบไปที่ปากจมูก ตาทั้งสองวางไว้ที่หน้าผากเลยนะครับฝ่ามือนะครับเพื่อนๆ ส่วนการนั่งนี่เป็นการนั่งขัดสมาธินะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ เรามาดู ด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆด้านหลังท่านเป็นเช่นไรนะครับเรามาดูด้านหลังว่า ท่านเป็นเช่นไรนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ ดูด้านหลังของท่านนะครับ ด้านหลังนี้ก็ ถือว่า เป็นพระที่มีความงามที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ว่า เราจะเห็นเป็นลักษณะ เป็นยางนะครับนี่ยางชันเรือเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูด้านหลังนะครับ เป็นไงครับนี่ แดงนะครับนี่แดง ไม่ดำเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่เห็นเนื้อในของพระเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย คือยางเนี่ยคือไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆยางแต่ละจุดแต่ละมุมนี้ไม่เรียบตึง เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะ กายภาพดูด้านหลังนะครับ ปกติแล้วนะครับแขนด้านขวาเรา ซ้ายองค์พระนะครับเนี่ยตรงเนี้ย จะต่ำนะครับต่ำลงมา ซ้ายเราขวาพระจะยกตัวสูงขึ้นนะครับพิมพ์ชะลูดเล็กนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เรามาดูด้าน กายภาพของท่านอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆว่าเป็นเช่นไรนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับถ้าเป็นพระแท้ต้องตั้งได้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ต้องตั้งได้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ พระแท้ต้องตั้งได้นะครับ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับการตั้ง แปลกนะครับมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆทีนี้เมื่อตั้งได้อย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณานะครับเพื่อนๆ เราดู ที่สำคัญนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ เราต้องสังเกตให้ดีนะครับ ว่า เป็นลักษณะพิมพ์ประกบนะครับ พิมพ์ประกบนะครับเพื่อนๆเนี่ย ขอบเนี่ยคือจะไม่ตรง แต่เป็นการ ไล่ระดับลงมานะครับ ไล่ระดับลงมาแล้วท่านก็จะสะบัดมาด้านหน้านะครับเพื่อนๆเนี่ยขอบนะครับ ขอบจะสะบัดมาด้านหน้านะครับแต่ถ้าขอบนี้ตรงมาเลยทีเดียวเนี่ยวางเลยนะครับ แล้วก็ก้นเนี่ยดูสิครับ ถ้าเป็นของปลอมของเก๊ของเลียนแบบเนี่ย ก้นนี้จะ ตึงเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับเพื่อนๆก้นท่านเนี่ย คือจะเรียบตึงเป็นแผ่นกระดานนะครับตั้งนี้วางเลยนะครับจับปั๊บนี่ตั้งนี่วางเลยนะครับทันทีแต่องค์นี้ต้องวางดีๆถึงจะตั้งได้นะครับ ต้องหามุมดีๆถึงจะตั้งได้นะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ตั้งยากแต่ตั้งอยู่นะครับเพื่อนๆองค์นี้ ตั้งอยู่นะครับ แต่ก็ต้องนานหน่อยถึงจะตั้งอยู่อย่างนี้นะครับแต่ถ้าของเลียนแบบเนี่ยก็จะเรียบตึงเป็นแผ่นกระดานนะครับเพื่อนๆสังเกตเป็นแผ่นกระดาน เนี่ยก้นท่านจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วดูอีกมุมหนึ่งด้านข้างด้านนี้นะครับเพื่อนๆ หลวงปู่แก้วหรือหลวงปู่เอี่ยมหรือหลวงปู่ จีนหลวงปู่ ไทยหลวงปู่บัวนี่หนึ่งในเบญจภาคีนะครับ หนึ่งในเบญจภาคีพระปิตาราชันแห่งพระเครื่องเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้เห็นไหมครับเราดูตะเข็บนะครับเพื่อนๆนี่เป็นลักษณะพิมพ์ประกบเห็นไหมครับ ขอบท่านก็สะบัดมาด้านหน้านะครับเพื่อนๆนี่คือจะไม่ตึงจะไม่ถ้าของปลอมของเก๊ของเลียนแบบนี้จะไล่ระดับตรงลงมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะสะบัดมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเป็นลักษณะแม่พิมพ์ประกบนะครับ เราดู ครูบาอาจารย์ท่านให้บอกอย่างนี้นะครับเวลาดูด้านข้างอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูด้านข้างอย่างนี้คือเราจะไม่มองเราจะมองไม่เห็นมือด้านซ้ายนะครับเนี่ย มือด้านขวาเนี่ยศอกด้านขวาท่านอวบใหญ่ท่านจะปิดมิดมือด้านซ้ายเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ย มือด้านซ้ายเนี่ย ซ้ายเราขวาของพระนะครับเนี่ยท่านจะเล็กนะครับ ถ้าเรามองด้านหน้าอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับจะตึงสวยงามนะครับ นี่คือหลวงปู่เอี่ยมนะครับเพื่อนๆวัดสะพานสูง เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีแต่คนอยากได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับ ราคานี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆราคาพระปิดตาของหลวงปู่ เอี่ยมวัดสะพานสูงหนึ่งในพระเบญจภาคีเนี่ย พระปิดตาเบญจภาคีก็นี่แหละครับมีหลวงปู่แก้ววัดเครือวันหลวงปู่จีนวัดท่าราชเหนือหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหลวงปู่บัว หลวงปู่ ยิ้มวัดหนองบัวกาญจนบุรีแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนนทบุรีนะครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆดูเนื้อนะครับเห็นเนื้อพระเลยนะครับเนี่ย เห็นเนื้อพระด้านในเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ขณะที่พ่อใหญ่มหาอัดคลิปนี้อยู่ปรากฏว่าฝนตกนะครับอย่างรุนแรงเลยเสียงฟ้าร้องเสียงเม็ดฝน หลวงปู่เอี่ยมท่านมากับความร่มเย็นจริงๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ พ่อใหญ่มหาเริ่มอัดฝนก็เริ่มเทลงมานะครับสร้างความร่มเย็นเป็นสุขมาให้พวกเราชาวสานุศิษย์นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย นะครับเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้พ่อใหญ่มหามีนะครับพระปิดตาเบญจภาคีเนี่ย ห้าเสือราชินีแห่งพระปิดตาทั้งปวงนะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้เช่นนั้น นะครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ